มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พายุเตี้ยนหมู่ถล่ม 24 จังหวัดค่ะ กรมอุตุประกาศ ฉบับที่ 2 เตือนพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ 24 จังหวัดนะคะ โดนหนักค่ะ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 23 กันยายน 64 นะคะ พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน เตี้ยนหมู่ และมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 220 กิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองดานัง ประเทศเวียดนามค่ะ หรือที่ละติจูด 15.2 องศาเหนือ ลองติจูด 110.1 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดนะคะ ใกล้ศูนย์กลางประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางค่ะ ในวันพรุ่งนี้ก็คือ 24 กันยายน 64 นะคะ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังเป็นดีเปรสชันแล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง และเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังผลกระทบจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสมนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยค่ะ จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ มีดังนี้ค่ะ 24 กันยายน 2564 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และก็จังหวัดตราด 25 กันยายน 64 นะคะ ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร ตาก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ และนครราชสีมาค่ะ ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี อุทัยธานี ชัยนาท สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และนครปฐมนะคะ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ที่ www.tmd.go.th หรือว่า 02 399 4012-13 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ประกาศณวันที่ 23 กันยายน พศ 2564 ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ